ก็จะพูดเรื่องนี้เนี่ยนมนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีโอกาส ก็เห็นว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีสถานการณ์เกิดขึ้น กับคนรอบกายเราหรือคนที่ร่วมทำงานกับเรา สิ่งสำคัญเนี่ยคนที่พูดได้ดี แล้วก็เป็นต้นแบบที่น่าให้เกียรติ แล้วก็น่าจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่จะปฏิบัติตนตามครรลองโดยคิดว่าความสุขที่แท้เนี่ยมันอยู่แค่นิดเดียว แต่ผลบั้นปลายของมันเนี่ยคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นโดยรอบ แต่ทั้งนี้เนี่ยพระพุทธองค์ทรงเน้นเนี่ยแม้นักจิตวิทยาที่ขุนเขาก็พูดเนี่ยจริงๆแล้วพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสไว้นานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอัตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาก็ตามแต่ หรือจะเป็นคติธรรมที่เกี่ยวกับการประพฤติธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติก็ทีเนี่ยแน่นอนมันเน้นย้ำที่สุดคือปฏิสัมพันธ์ที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิด ผู้ที่ได้เปรียบทางด้านเนี้ยก็คือพระคุณเจ้าที่ประพฤติปฏิบัติตามหลักของสติปัฏฐานสี่โดยใจกลางสำคัญคือแม้ไม่มีลูกมีเมียไม่มีผัว หรือไม่มีคนข้างกายก็ยังอยู่ได้ และก็อยู่ได้อย่างสงบสันติด้วย แต่ก็เชื่อมโยงแหละ คนก็ชอบนำไปเปรียบเทียบ แต่คุณเขาก็พูดได้ดี เขาก็ยกตัวอย่างนะจิตวิทยามา ก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำตอบที่กำลังจะเอ่ยพอดีกันนี่แหละ เป็นเหตุกลไกว่าเราต้องมีความผูกพันและสัมพันธ์จากจิตใต้สำนึกที่ถูกการฝึกปรือทางด้าน การอบรมภาวนาภายใน เขาเรียกว่าการรู้กายในกายรู้จิตในจิตเอาได้ไปฟังเขาดีกว่า แต่ก็นัยยะของจิตวิทยานะ แต่พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ชัดแล้วแหละว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
อะไรที่สำคัญ
อ่ะไปฟังเขา
ตั้งแต่ผมทำงานด้านจิตวิทยามา เจอเศรษฐีที่ทุกข์มากๆก็มี เจอคนที่หน้าตาดีแล้วทุกข์มากๆก็มี ผมก็เลยสงสัยว่าอะไรกันแน่ที่เป็นตัวกำหนดความสุขในชีวิตที่แท้จริงและสำคัญที่สุด สิ่งที่เป็นตัวกำหนดความสุขของเรามากที่สุดคือความสัมพันธ์ ในบรรดาสิ่งสำคัญความสัมพันธ์ล้ำค่าที่สุดที่พี่เชนเคยพูดเอาไว้อะคุณเอาไหมล่ะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกแต่เป็นคนคนเดียวที่อยู่บนโลกถ้าให้เลือกระหว่างแบบนั้นกับรวยแค่ปานกลางแต่ความสัมพันธ์รอบข้างดีหมด มันคือตัววัดความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน แล้วทำไมมีคนที่เป็นพระนักบวชที่ไม่ได้มีลูกมีแฟนมีอะไรก็แล้วแต่ทำไมเขายังมีความสุขได้ เพราะความสัมพันธ์ของเขากับใจของเขาเองมันดีครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคุณเอง
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงธรรมที่มากด้วยความสามารถ รวมทั้งการเขียนหนังสือ การให้แรงบันดาลใจกับผู้ที่ต้องการจะแสวงหาทรัพย์สิน หรือการใช้ชีวิตแบบสัปปายะ และเป็นผู้หนึ่งที่มีผลงานอยู่ในระดับประเทศ และเขียนอยู่ใน ยู เอส เอ เขาก็เป็น citizen ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ต้องขอบคุณทัศนะและมุมมองที่เขาพยายามสาดส่องให้พวกเราได้เห็นถึงเกล็ดในการใช้ชีวิตขอบคุณเขาด้วยนะ